รวาลมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าทะเลเมฆลึกลับ ซึ่งเป็นอาณาเขตของเผ่าซวนหยวนหนึ่งในเผ่าพันธุ์ใหญ่ของจักรวาลอย่างไรก็ตาม เผ่าซวนหยวนเป็นเพียงเผ่าพันธุ์ใหญ่ทั่วไป ปัจจุบันมีผู้สูงสุดอยู่เพียง6คน ราชาสวรรค์เพียง13คน ซึ่งน้อยกว่าของเผ่าพันธุ์มนุษย์มากแต่ชีวิตความเป็นอยู่ของเผ่าซวนหยวนนั้นค่อนข้างดี ต้องขอบคุณความเชี่ยวชาญในด้านค่ายกลของพวกเขา ซึ่งพวกเขาเกือบเปลี่ยนภูมิภาคดาราทั้งหมดในอาณาเขตของพวกเขาให้กลายเป็นดินแดนต้องห้าม แม้แต่ผู้สูงสุดจากเผ่าพันธุ์ใหญ่อื่นๆในจักรวาลก็ไม่กล้าที่จะเข้าสู่อาณาเขตของพวกเขา หากราชาสวรรค์เข้ามาและแสดงท่าทีเป็นศัตรู พวกเขาจะต้องตายยังไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้ เผ่าซวนหยวนจึงลึกลับมากสำหรับคนจากโลกภายนอกไม่มีเผ่าพันธุ์ใดในจักรวาลที่กล้ามีปัญหากับเผ่าซวนหยวน หากไม่จำเป็นวันนี้ร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนอกอาณาเขตของเผ่าซวนหยวน ซึ่งเขาก็คือเย่เทียนเป้าหมายการมาของเขาในครั้งนี้ก็คือทะเลเมฆลึกลับว่ากันว่าภายในทะเลเมฆลึกลับเต็ม มาไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลและยังเป็นพลังแห่งความโกลาหลที่บริสุทธิ์อย่างมาก และในประวัติศาสตร์ของเผ่าซวนหยวนมีอัจฉริยะบางคนที่เชี่ยวชาญในการฝึกฝนวิถีแห่งความโกลาหล แต่น่าเสียดายที่พวกเขาต่างก้าวหน้าช้ามากไม่มีใครไปถึงขอบเขตผู้สูงสุดได้เลยทะเลเมฆลึกลับแห่งนี้มี ความเป็นไปได้ที่จะตรงกับความต้องการของฉันในการควบแน่นร่างกายกึ่งสิ่งมีชีวิตโกลาหล หากมันเป็นไปได้จริงๆ ฉันคงต้องเจรจาต่อรองขอยืมใช้ทะเลเมฆลึกลับจากเผ่าซวนหยวนเย่เทียนพึมพำภายใต้สถานการณ์ปกติ คนนอกจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ของเผ่าซวนหยวนอย่างไรก็ตาม หากเย่เทียนเพียงต้องการเยือนเผ่าซวนหยวน พวกเขาย่อมไม่ปฏิเสธ ท้ายที่สุดแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็อยู่ห่างจากเผ่าซวนหยวนพอสมควร และทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกันนอกจากนี้ ปัจจุบันเย่เทียนยังคงเป็นปราชญ์เทพเท่านั้น และเผ่าซวนหยวนไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเย่เทียน ปราชญ์เทพหมื่นวิถีแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ มาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนเผ่าซวนหยวน เสียงของเย่เทียนถูกส่งไปยังค่ายกลป้องกันของเผ่าซวนหยวน และผู้สูงสุดที่ประจำการอยู่บริเวณแนวป้องกันย่อมได้ยินโดยธรรมชาติสวบทันใดนั้น ผู้สูงสุดแห่งเผ่าซวนหยวนก็ปรากฏตัวขึ้นที่แท้ก็เป็นปราชญ์เทพหมื่นวิถีไม่ทราบว่าท่านมีธุระอะไรกับ เผ่าซวนหยวนของข้าหรือไม่ผู้สูงสุดแห่งเผ่าซวนหยวนเอ่ยถามเย่เทียนรู้จักผู้สูงสุดคนนี้ เขาจึงกล่าวตอบด้วยรอยยิ้ม ผู้สูงสุดซีซานฉันได้ออกเดินทางไปทั่วจักรวาลและที่นี่ก็เป็นทางผ่าน ได้ยินมาว่าทะเลเมฆลึกลับของเผ่าซวนหยวนเปรียบเสมือนดินแดนสมบัติแห่งความโกลาหล บังเอิญฉันเองก็ฝึกฝนวิถีแห่งความโกลาหลเช่นกัน ดังนั้นฉันจึงอยากขอเยี่ยมชมทะเลเมฆลึกลับเพื่อสัมผัสถึงพลังของมัน ไม่ทราบว่าเผ่าซวนหยวนสะดวกหรือไม่ นี่ผู้สูงสุดซีซานขมวดคิ้วเล็กน้อยหากเป็นคนทั่วไปผู้สูงสุดซีซานคงจะปฏิเสธออกไปโดยตรง แต่เย่เทียนไม่ใช่คนทั่วไปเขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในจักรวาล แม้ว่าในเวลานี้เขาจะยังคงอยู่ในขอบเขตปราชญ์เทพขั้นสูงสุดเท่านั้น แต่พลังต่อสู้ของเย่เทียนอาจเหนือกว่าผู้สูงสุดบางคนด้วยซ้ำหากเย่เทียนกลายเป็นผู้สูงสุดในอนาคต อย่างน้อยที่สุดเขาก็ควรจะมีความแข็งแกร่งพอๆกันกับหลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่งเผ่าโปรตอส หรือแม้กระทั่งเหนือกว่าหลอดศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่หนึ่งและเทียบได้กับผู้สูงสุดปฐมกาลเลยด้วยซ้ำดังนั้น ผู้สูงสุดซีซานจึงไม่กล้าที่จะยั่วยุเย่เทียน ปราชญ์เทพหมื่นวิถี เรื่องนี้ข้าจะต้องปรึกษากับผู้สูงสุดคนอื่นๆก่อนโปรดรอสักครู่ผู้สูงสุดซีซานกล่าวแน่นอนเย่เทียนพยา อากหน้าในไม่ช้าผู้สูงสุดซีซานก็ได้รับคำตอบจากผู้สูงสุดคนอื่นๆปราชญ์เทพหมื่นวิถี ผู้นำสูงสุดของเราอนุญาตให้ท่านเยี่ยมชมทะเลเมฆลึกลับได้แต่ให้เวลามากสุดเพียงแค่10 วันเท่านั้น นอกจากนี้ข้าจะร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยเผ่าซวนหยวนของเราเองก็มีกฎเช่นกัน หวังว่าท่านจะเข้าใจผู้สูงสุดซีซานกล่าวไม่มีปัญหาเย่เทียนไม่ได้รู้สึกไม่พอใจเลย เขากลับรู้สึกประหลาดใจมากด้วยซ้ำที่เผ่าซวนหยวน อนุญาตให้เขาเข้าไปในสถานที่ที่สำคัญของพวกเขาเป็นเวลาถึง10 วันนอกจากนี้ เขาไม่ต้องการเวลามากถึง10 วันแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วปราชญ์เทพหมื่นวิถี โปรดเข้ามาผู้สูงสุดซีซานเปิดประตูค่ายกล ก่อนจะกล่าวเชิญเย่เทียนขอบคุณเย่เทียนติดตามผู้สูงสุดซีซานเข้าไปยังภูมิภาคดวงดาวของเผ่าซวนหยวน และมุ่งหน้าไปยังทะเลเมฆลึกลับในไม่ช้า ทั้งสองก็มาถึงทะเลเมฆลึกลับทะเลเมฆลึกลับเป็นเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าซวนหยวนอัจฉริยะและยอดฝี มือจำนวนมากที่มีฐานการบ่มเพาะสูงกว่าเทพจักรวาลล้วนฝึกฝนอยู่ที่นี่การมาถึงของเย่เทียนและผู้สูงสุดซี ซานดึงดูดความสนใจของชาวซวนหยวนจำนวนมากทันทีคนนอกเหล่าผู้ฝึกตนมองไปทางเย่เทียนหลายคนสงสัยเกี่ยวกับตา หัวตนของเย่เทียนเนื่องจากในฐานะคนนอกแต่กลับสามารถที่จะเข้ามายังทะเลเมฆลึกลับได้ปราชญ์เทพหมื่นวิถี นี่คือทะเลเมฆลึกลับของเผ่าซวนหยวนเราผู้สูงสุดซีซานกล่าวมันน่าทึ่งจริงๆเย่เทียนมองออกไปและกล่าวขึ้น ทันใดนั้นเขาก็ใช้เทคนิคลับเพื่อตรวจสอบความหนาแน่นของปราณโกลาหลในทะเลเมฆลึกลับ รวมไปถึงร่องรอยต้นกำเนิดความโกลาหลด้วยเช่นกันแต่น่าเสียดายที่เขาไม่พบสิ่งที่ต้องการ ปราณโกลาหลที่นี่ยังมีความหนาแน่นไม่มากพอแม้ว่ามันจะเป็นดินแดนสมบัติ แต่ก็ยังไม่เป็นไปตามความต้องการของฉันมันไม่สามารถช่วยให้ฉันควบแน่นร่างกึ่งสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลได้เย่เทียนลอบถอนหายใจแน่นอนแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่มีประโยชน์กับเขา แต่เขาก็ไม่สามารถจากไปได้ในทันที มิฉะนั้นมันจะน่าสงสัยเกินไปดังนั้น เย่เทียนจึงใช้เวลาอยู่ที่นี่เป็นเวลา10 วัน โดยส่วนใหญ่แล้วเขาทำเพียงเดินสำรวจรอบๆเท่านั้นและในไม่ช้า อัจฉริยะหลายคนในทะเลเมฆลึกลับก็ได้รู้ว่าคนนอกที่เข้ามาในทะเลเมฆลึกลับคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของจักรวาล ดังนั้นพวกเขาแต่ละคนจึงต้องการที่จะท้าทายเย่เทียนอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดต่างถูกตำหนิโดยผู้สูงสุด จากเผ่าซวนหยวนหลังจากผ่านไป10 วันเย่เทียนก็ออกจากเผ่าซวนหยวนไปหลังจากที่เย่เทียนจากไป คนพูดถึงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆผู้สูงสุดซีซานซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในผู้สูงสุดของเผ่าซวนหยวน ผู้สูงสุดปันอยู่ผู้สูงสุดซีซานท่านคิดว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของปราชญ์เทพหมื่นวิถีคืออะไรกันแน่ผู้สูงสุดปันอยู่เอ่ยถามไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเยือนทะเลเมฆลึกลับอย่างแน่นอนบางทีเขาอาจกำลังตามหาบางสิ่ง แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีสิ่งที่เขาต้องการผู้สูงสุดซีซานคาดเดาถูกต้อง ปราชญ์เทพหมื่นวิถีพรุ่งนี้เป็นคนที่ลึกลับมาก อีกทั้งความเข้าใจในมหาวิถีแห่งความโกลาหลของเขายังอยู่ในระดับที่สูงมาก น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่คนจากเผ่าซวนหยวนเราผู้สูงสุดปันอยู่ถอนหายใจหลังจากออกจากเผ่าซวนหยวนแล้ว เย่เทียนก็มาถึงสถานที่ที่สองซึ่งเป็นหนึ่งใน10สถานที่ต้องห้ามของจักรวาลโบราณสถานปีศาจโกลาหลโบราณ สถานปีศาจโกลาหลเต็มไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลและกลิ่นอายปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่งแม้แต่ผู้สูงสุดก็ได้รับอันตรายถึงชีวิตและสาเหตุที่เย่ เทียนกล้าเข้าไปในสถานที่ต้องห้ามแห่งนี้ก็เพราะเขามีเนตรสวรรค์แห่งชีวิตอยู่แต่ถึงกระนั้น เย่เทียนก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสำรวจโบราณสถานปีศาจโกลาหล ถึงได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เองก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเหลือที่สุดท้ายแล้วหากไม่จำเป็น ฉันไม่อยากไปที่นั่นจริงๆเย่เทียนพึมพำกับตัวเองสถานที่แห่งนั้นถูกเรียกว่าบ่อสวรรค์โกลาหล มีบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลถือกำเนิดขึ้นในหลากหลายสถานที่เช่นความโกลาหลที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลอีกด้วยในจักรวาล
และมันยังเป็นบ่อน้ำโบราณแห่งกัน
และภายในบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลเหล่านั้นบรรจุไว้ด้วยพลังงานโกลาหลบรรการจำนวนมหาศาล และมักมีสมบัติบางอย่างถือกำเนิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทำให้พวกมันกลายเป็นดินแดนสมบัติอย่างแท้จริงเมื่อใด ดกตามที่บ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลระดับสูงปรากฏขึ้น มันจะทำให้เหล่าผู้สูงสุดจำนวนมากต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงมันตัวอย่างเช่นผู้สูงสุดคุณหูและคนอื่นๆครั้งหนึ่งเคยต่อสู้เพื่อแย่งชิงบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลระดับสูงเช่นกันนอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลถือกำเนิดขึ้นบนโลกเช่นกันซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตแดนพลังปราณ อย่างไรก็ตามเขตแดนพลังปราณแห่งนั้นถูกบังคับให้เปิดออก ดังนั้นจึงมีอายุการใช้งานที่จำกัด และพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงหลังเปิดใช้งานเพียงครั้งเดียวในเวลานั้น เย่เทียนได้เห็นบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลเช่นกัน อย่างไรก็ตาม มันเป็นเพียงบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลระดับต่ำที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้น แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปในบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหล เพราะการกระทำดังกล่าวจะทำให้เขาต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเผ่าโปรตอสยึดครองดินแดนพลังปราณระดับสูง ครอบครองบ่อน้ำโบราณแห่งความคนละคนที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ทำให้พวกเขาสามารถบ่มเพาะบุตรแห่งจักรวาลขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องในอดีต เพื่อเป็นเจ้าของดินแดนพลังปราณระดับสูงนี้ เผ่าโปรตอสได้ต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาล ส่งผลให้มีผู้สูงสุดที่แข็งแกร่งจำนวนมากต้องจบชีวิตลงแต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถยึดครองดินแดนพลังปาล์ม มาระดับสูงนี้ได้สำเร็จดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าใกล้บ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลดังกล่าวไม่ต้อง องค์พูดถึงการเข้าไปด้านในพลังโกลาหลบรรพกาลภายในบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลนั้นหนาแน่นอย่างไรที่เปรียบ มันหนาแน่นยิ่งกว่าโลกภายนอกมาก เป็นสถานที่ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะตรงกับความต้องการของเรา น่าเสียดายที่มันถูกครอบครองโดยเผ่าโปรตอส หากต้องการเข้าไปด้านในเราต้องได้รับความยินยอมจากเผ่าโปรตอสก่อนเย่เทียนขมวดคิ้วเขากำลังใคร่ครวญว่าจะเจรจากับเผ่าโปรตอสเช่นไรดีทำอย่างไรพวกเขาถึงจะยอมตกลงให้ ขาได้เข้าไปในบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลคงมีเพียงวิธีนั้นเท่านั้นทันใดนั้น เย่เทียนก็พบวิธีแก้ปัญหา NNBSP